โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น Minecraft Lucky Block ในเซิร์ฟ Skywars เองทุกคนนะ โอเคทุกคน แล้วเราก็เข้าไปดูคลิปกันเลยทุกคนไป let's go โอเคทุกคนนะ เราก็รอให้เกมเริ่มทุกคนนะ ประมาณสักประมาณสิบวินาทีทุกคนนะ เกมก็จะเริ่มในไม่ช้าทุกคนนะ โอเคสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค let's go โอเคทุกคนนะ แล้วก็มาเริ่มขุด Lucky Block กันเลยทุกคนนะ โอเค มาขุดกันเลยทุกคนนะ โอเค เราได้แผ่นซีดีนะ อันนี้เป็น Legend ทุกคนนะ เราได้ Legend มาทุกคนนะ โอเค เฮ้ยเจอขวานด้วยทุกคน โอเค กระโดดลงไปเลยนะ โอเค ชึบเราได้อะไรเนี่ย อุ้ยได้เนื้อหมู อุ้ย เราโดนยิงทุกคน โอ้ย Blaze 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 เจอ Blaze ทุกคน เจอ Blaze โอเค ไปจัดการก่อน เดี๋ยวมันจะยิงผม เดี๋ยว ชึบโอเค อุ้ย เราได้ทั้ง Blaze มาทุกคน โอ้มีไฟด้วย โอเค ฟาร์มอาหารก่อนทุกคนนะ เดี๋ยวถ้าไม่มีอาหารคือ คือเราก็จะหิวตายทุกคนนะ เราต้องฟาร์มอาหารให้ได้เยอะที่สุดนะทุกคนนะ โอเค ประมาณนี้ก็พอทุกคนนะ โอเค เราได้ขนมปังมาสิบห้าอันนะทุกคนนะ แค่นี้ก็น่าจะพอทุกคนนะ ชึบ โอเค ในนี้มีเนื้อหมูอยู่ครับทุกคนนะ โอเค ในนี้เป็นบล็อก เป็นบล็อกดินทุกคนนะ เฮ้ย ผมจะลงยังไงอะ โอเคครับทุกคน โอเค อุ้ย ลาวา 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 ตอนนี้ผมปิดมันเรียบร้อยทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะขุดบล็อกเลย อุ้ย กระบองเพชร กระบองเพชร เฮ้ย Ender มี Enderman ด้วยทุกคน เราอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่าทุกคนนะ เดี๋ยวมันจะฆ่าเราทุกคนนะ เฮ้ยทุกคน ตรงนั้นมี lucky block ด้วยทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะไปยังไงเนี่ย โอเค เพื่อนเราต่อบล็อกไปแล้วทุกคนนะ ผมจะไปเอา lucky block เลยทุกคนนะ โอเค มาแล้ว อุ้ย โอเค โอเค เราได้ชุดเกราะอะไรทุกคนนะ โอเค ชึบ โอเค นี่ไง โอเค ทุกคน เดี๋ยวผมจะไปกลางเลยทุกคนนะ อุ้ยทุกคน เพื่อนเราต่อไปกลางแล้วทุกคน งั้นเราจะกระโดดตามเพื่อนไปก่อนนะ โอเค กระโดดเลย ชึบ อุ้ย อุ้ย โอเค กินอาหารก่อนตอนนี้ หิวมากทุกคน โอเค lucky block มีอยู่ตรงนี้ทุกคน โอเค เราได้ดาบมาทุกคนนะ โอเค เราได้ดาบแล้วทุกคน โอเค ในที่สุดผมก็ได้ดาบมาทุกคนนะ โอเคทุกคน มา ผมจะหา lucky block อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะตก จะตก โอเค โอเค ไม่ตกกันทุกคนนะ โอเค มีเหลืออยู่สองคนนะทุกคนนะ ที่ผมต้องจัดการทุกคนนะ โอเค มา อุ้ยทุกคน อุ้ยชุดเกราะเขาโหดมากเลยทุกคน เฮ้ยผมว่าผม ผมแพ้เขาแน่เลยทุกคน เฮ้ยเขาเฮ้ยทุกคนเขามีไฟด้วยทุกคน เขามีไฟด้วยอ่ะ ผมจะชนะไหมเนี่ย เฮ้ย ทุกคนเข้ามาแล้วมา เนี่ยอุ้ยอุ้ยทุกคนตีแรงมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายจะตายเขาก็ยิงธนูใส่ผมด้วยทุกคนเฮ้ยจะตายช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย โอเคเพื่อนเราสู้อยู่ทุกคนนะเฮ้ยทุกคนเราต้องไปช่วยเพื่อนทุกคน เฮ้ยชนะไหมจะรอดไหมเนี่ย โอเคทุกคนเราชนะเย้ทุกคน โอ้ทุกคนชนะได้ทุกคน เย้โอเค ก็ชนะทุกคนนะ โอเคทุกคนนะรอบที่สองทุกคนนะมาดูกันนะครับว่าตานี้ผมจะชนะอีกหรือเปล่าทุกคนนะเมื่อกี้คือชนะเลยนะทุกคนนะชนะใสๆเลยทุกคนนะเมื่อกี้โอเคทุกคนนะ โอเคมาสี่สามสองหนึ่งโอเคเล่นกันเลยนะทุกคนนะ โอเค ขุดบล็อกเลยทุกคนนะโอเคอุ้ยผมได้แมวทุกคน เย้ผมได้แมวทุกคนนะ โอเคอุ้ย เอ่อนิมแท็กตั้งชื่อแมวได้ไหมโอเคตั้งไม่ได้ทุกคนนะอุ้ยใครเอานี้มาบังเนี่ย โอเค หาอาหารก่อนแล้วกันทุกคนนะ โอเคอันเนี้ยอุ้ยเป็นน้ำยาอุ้ยเพื่อนขโมยของผมผมไปแล้วทุกคน อุ้ยทำไมขุดไม่ได้อ่ะโอเคไม่เป็นไร เฮ้ยผมทำไงอ่ะต่อไปกลางดีไหม ขุดไม่ได้ทุกคน โอเคงั้นผมมาหาอาหารก่อนแล้วกันทุกคนนะ โอเค เฮ้ยมีคนตีแมวผมทุกคนโอ้โหทุกคนเขาแกล้งแมวผมทุกคน โอเคอ่ะเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดโอเค โอเคนะแล้วก็เราก็จะมาคราฟอาหารกันทุกคนนะ โอเค ชิบเฮ้ย แมวเอ้า แมวผมตายทุกคนเฮ้ยทำไมเขาชอบฆ่าแมวผมจังอะ โอเค กินอาหารก่อนก็ได้ทุกคนนะโอเคทุกคนผมว่าผมต่อไปกลางดีกว่าทุกคนนะ ผมก็ไม่มีอะไรจะฟาร์มทุกคนนะที่นี่ โอเคงั้นผมต่อไปกลางเลยทุกคนนะ ตรงกลางน่าจะมีของดีๆอยู่ทุกคนนะ โอเคงั้นผมต้องรีบต่อทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีทีมอื่นมาทุกคนนะมาแย่งของทุกคน แล้วก็อาจจะโดนฆ่าได้ทุกคนนะ หากว่าไม่รีบนะ โอเค รีบต่อเลยโอเคให้เพื่อนต่อแล้วกันทุกคนนะเขาน่าจะต่อบล็อกเก่งอยู่โอเค โอเคทุกคนนี่เขาต่อบล็อกโคตรเก่งเลยทุกคนโอเค ก็ไม่ได้ของทุกคนนะโอเคนี่ lucky block ทุกคนเจอแล้ว เฮ้ยมี lucky block อีกไหมเนี่ยเฮ้ย ยังมีอีกทุกคนอุ้ยมีอยู่สี่อันเลยทุกคนโอเคเราได้ดาบมาทุกคนนะ sharpness หนึ่งอะทุกคนนะโอเค วิธนูธนูโอเค ผมได้ธนูมาทุกคนนะโอเคแล้วก็นี่อะไรเนี่ย โอเคขุดไม้หมดเลยอุ้ยดาบเพชรดาบเพชร โอเคทุกคนเราเจอดาบเพชรนะทุกคนนะ โอเคมีอีกไหมมีอีกไหมเนี่ย เราขอหาดูก่อนนะทุกคนนะโอเคมีอีกนะหนึ่งบล็อกเลยทุกคนนะโอเค มาดูครับว่าผมจะได้อะไรทุกคนนะโอเค ผมจะได้ธนูทุกคนนะนี่ทุกคน ผมได้ธนูทุกคนนะแต่ผมจะไม่ใช้ทุกคนนะ ผมจะใช้ snowball ทุกคนนะในการปาใส่ทีมตรงข้ามนะทุกคนนะโอเคเหลือหนึ่งต่อหนึ่งกันทุกคนนะโอเคทุกคน เราก็จะมาดูครับว่า ใครจะเป็นผู้ชนะทุกคนนะผมว่าผมแพ้ได้เลยทุกคนเพราะผมไม่มีชุดเกราะทุกคนนะ โอเคทุกคน โอ้ทุกคนนั่นไง โอเคทุกคนไป เดี๋ยวขอขุดหนึ่งอันก่อนทุกคนนะโอเค ไปเลยทุกคน let's go ก็ทิ้งของทำไมทุกคน มา โอเคใส่ชุดเกราะก่อนรีบเร็วโอเคมามานี่มามานี่มานี่โอเคทุกคน ผมชนะทุกคนนะเย้ทุกคนผมชนะ เฮ้ยทุกคนไม่น่าเชื่อทุกคนว่าผมจะชนะได้ทุกคนนะ โอ้ โอเคทุกคน ก็หากใครชอบคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่องด้วยทุกคนแล้วไปเจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย